เอฟ ซี เป็นหนึ่งบดินทร์ทุกคนครับ ตอนนี้หนึ่งบดินทร์มากราบสักการะ ปู่ศรีสุโธ มาขอพรปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าปทุมมานะครับเขาเปิดให้เข้าประมาณแปดโมงครึ่งนะตามกำหนดการเนี่ยแต่ตอนนี้แปดโมงนะ โอ้โห คนเยอะมากครับทุกคน คนรอคิวกันเยอะมาก แล้วต้องรับบัตรคิวด้วยเนี่ยต้องรับบัตรคิวก่อน แล้วเราต้องรับบัตรคิวก่อนที่จะเข้าไปนะครับ ก็วิธีการรับบัตรคิวก็คือเรามากันห้าคนหรือเรามากันแปดคนเราก็มารับบัตรคิวแค่คนเดียวแล้วก็แจ้งจำนวนว่ามากี่คนก็พอคนมารอเยอะมาก แล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรับบัตรคิวเนี่ยเราได้บัตรคิวมาแล้วนะครับเราได้บัตรคิวมาแล้ว นี่ครับทุกคน เราได้ใบสีนะครับใบสีนี้ พี่ผู้ชายที่เป็นคนแนะนำเรานะครับมาต้อนรับเราในการเอารถไปจอดแล้วก็ แนะนำว่าหนึ่งบดินทร์เป็นนักร้องมาขอพรปู่ศรีสุโธมาขอ พรจากแม่ย่าปทุมมาก็ให้แนะนำเอา พญานาคเขาเรียกว่าพญานาคเกี้ยวใช่ไหมครับเจกน่าเนี่ยครับ
นาคเกี้ยว
แม่นาคเกี้ยวอ่านาคเกี้ยวนะครับ
นาคเกี้ยวเกี่ยวกัน
นาคเกี้ยวเอออะไรเงี้ยเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง <laughs> เกี่ยวผู้คนเกี่ยวกัลยาณมิตรมาช่วยกันทำคุณงามความดีทำบุญอะไรเงี้ยนะครับพี่แอมแนะนำว่าหนึ่งบดินทร์นะครับ ควรจะมีการนะครับยกขันห้านะครับให้กับพ่อปู่แม่ย่าเพื่อเป็นสิริมงคลเพราะว่า เราจะให้ท่านได้รับฟังเพลงที่เราแต่งเกี่ยวกับพญานาคคือเราจะทำเพลงเพื่อถวายแล้วก็เป็นการเสริมเป็นการยกย่องบารมีของพญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งที่คู่กับพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเราต้องมีการยกขันห้าเพื่อให้เกียรติท่าน ว่าเราจะร่วมกันทำคุณงามความดีสร้างวัดสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาล แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆไปด้วยกันเติบโตและพัฒนาสังคมประเทศชาติไปด้วยกันเพราะนั้นก็ใครที่ชมหนึ่งบดินทร์อยู่แล้วก็เป็นแฟนคลับไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยที่ลาวที่เวียดนามที่กัมพูชาเนาะก็อนุโมทนาบุญด้วยกันแล้วก็หนึ่งบดินทร์เป็นตัวแทนทุกคนมาร่วมกันสักการะแม่ย่าปทุมมาและปู่ศรีสุโธด้วยกันนะครับเดี๋ยวบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงตอนนี้อยู่ด้านนอกอยู่รอเข้า แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวจะนำมาฝากทุกคนแล้วก็ไปติดตามหนึ่งบดินทร์ในการร้องเพลงครูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮร้องเพลงใจแตกสลายร้องเพลงแอบรักเธอถวายปู่กันนะครับ
ด้วยศรัทธาบารมีด้วยคุณความดีที่ลูกสร้างมาขอกราบกรานวอนปู่นาคาองค์ปู่ใหญ่